แต่สิอยู่บ่นี่ อู้ อู้ ติดอยู่พี่น้อง หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า โอ้ โอ้โห ปลาดุกพี่น้อง อ้าว รอบนี้อู้เหลืองอุ้ยคุยเลยพี่น้อง ว้าว สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมวันนี้ก็พบกับช่องหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นเช่นเคยนะพี่น้องเนาะ อาจจะห่างหายไปหลายมือนะพี่น้องนะที่บ่ได้ใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเพราะว่าตั้งแต่หมายครั้งที่แล้วมันเป็นหมายแตกพี่น้องมีแต่คนใส่หลายพี่น้อง เลยบ่หมานเลยก็เลยไปหาเบิ่งหมายอื่นพี่น้อง ก็ใส่บ่ได้ว่าเจ้าของนาเพิ่นหวงพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ใส่ของเพิ่น ก็เลย นอกนั้นมากับฝนตกมาตลอดก็เลยบ่ได้ไปใส่บ่ได้หาอยู่หากินให้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องมื้อนี้ก็ อดบ่ได้พี่น้องก็เลยต้องมาใส่แต่ว่าเป็นการมาใส่ ทุ่งนาอยู่หลังบ้านเจ้าของนะพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเบ็ด18หลังหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นในทุ่งนาหลังบ้านนี่จะหมานบ่หมานเดี๋ยวไปยามนำกันครับพี่น้องไปครับผม เป็นกบตัวใหญ่เด้อ ไปพี่น้อง ยามเบ็ดครับพี่น้อง มีอะไรไหม ใส่ทุ่งนาหลังบ้านล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหาใส่เบ็ดใส่ไก่ ใส่หม้องอื่นเพิ่นหวง จมจั่งซี้พี่น้อง โอ้ นอนลากเหยื่อพี่น้อง ไปเบิ่งต่อครับ เป็นยังไงมั้ง โอ้เหยื่อหล่อน ไปเปลี่ยนเหยื่อครับผม มีช็อตเด็ดไทยเบิ่งพี่น้องเนาะ ไปครับพี่น้องอย่างต่อครับ มีอะไรไหม โอ้โอ้โอ้ โอ้ติดอยู่พี่น้อง ปลายังปลายัง โอ้ปลาดุกพี่น้อง มาแล้วแต้มแรก นี่โอ้โห เป็นนิ่งๆอยู่พี่น้อง เอามาแล้วพี่น้องแต้มแรก เอา เก็บครับผม มาแล้วพี่น้องแต้มแรกพี่น้อง ไอ้ดกไอ้ดก <laughs> เงียบเงียบเนาะจะบดได้อยู่พี่น้องเฮ้ย ไป หาเลาะกินยังไงทุ่งนาหลังบ้านเจ้าของนี่หรอกพี่น้อง เอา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  แต้มแรกแหกมัน มันจะบ่มีแต้มอีกพี่น้องเบิ่ง เยี่ยมครับพี่น้องเจ๋ว ยามต่อครับ พี่น้อง ใส่ตาม ทางน้ำไหลนี่ครับพี่น้อง หน้าหลังบ้านพี่น้อง ถึงเหยื่อ ปลาดุกแต้มแรก ครับยามต่อครับ ตีปนบ่มัน ปลาช่อนพี่น้อง บ่ติดโอ้ เปลี่ยนเหยื่อครับผม อย่างต่อพี่น้อง มีแต้มเดียวเอง โอ้โห ติดพี่น้อง ปลายังนี่ ปลายังนี่ ใส่ อุ้ย เอ้าปลาเคาะด้วยพี่น้อง มา อ้าวมาแล้วพี่น้องแต้มที่สอง เฮ้ย แม่ ว่าจะไม่ได้ใส่เบ็ดหลังบ้านนี่ <laughs> นะครับแต้มที่สองเป็นปลาคอพี่น้อง เก็บครับผมเก็บครับ <laughs> ยามรอบแรกก็ได้ ปลาดุกไปตัวหนึ่งพี่น้อง รอบสองได้ปลาเคาะ ใส่งามพี่น้องใส่ปนอยู่ ใส่หม่องอื่นเพิ่นหวง ใส่ทุ่งนาบ้านเจ้าของนี่แหละพี่น้องเนาะ <laughs> หม่องอื่นเพิ่นไม่ใส่เฮามาใส่ ทุ่งนาบ้านเจ้าของนี่แหละ อ่ะ เงี้ยดีแท้ โอ้ขึ้นแน่นดีแท้ แต้มสองพี่น้องยามต่อครับ ยามจะสามรอบไปพี่น้องมือเนี่ย <laughs> เจ๋ว หลังนี้ก็มีเสียงดึงพี่น้อง ติดปลายัง เอ้า ปลาคอพี่น้องเอ้าใส่ปนอยู่พี่น้องเอ้า หน่อยก็โตเมื่อกี้แต่ก็ใส่อยู่พี่น้องเอ้า อ่ะแล้วพี่น้องแต้มที่สามพี่น้อง อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเก็บครับ หลังนี้ห้อยมีดึงพี่น้อง นะครับ โอ้ ดึงเลยบ่ โอ้บ่อยู่แล้วพี่น้อง โอ้ยดึงแฮงพร้อมพี่น้อง งงลงงงเลย เอาใส่ไหมพี่น้องยามซ่าไป ไปครับพี่น้อง ยามเบ็ด รอบ ถ่ายพี่น้องตี 3แล้วตี 3กว่าแล้วพี่น้องเนาะ เบิ่งครับว่าหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ ยามรอบสุดท้าย บ่หมานก็เก็บเนาะพี่น้อง เงียหล่อนครับพี่น้อง เพราะว่า อื่นเช้า ต้องไปธุระเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มายาม ยามตี 3รถทีเดียว จังได โอ้เงียหล่อนพอดีเลย มีเงียเปลี่ยนพอดีพี่น้อง หาใส่หลังบ้านนี่แหละง่ายๆพี่น้องเด้ เลยหลังหนึ่ง นี่เนี่ย โอ้ยหล่อนครับพี่น้อง ครับผมมีช็อตเด็ดในยามไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับผม ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง หาอยู่หากิน ใส่บ้านนี้ละอู้พี่น้อง อีหยังเนี่ยพี่น้อง ป๊อด ป๊าดพี่น้องปลาข้าวลาบ แต่จะอยู่บ่นี่ อู้ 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 อู้นี่ใส่เหงื่อปูด้วยพี่น้อง อยู่พี่น้อง เอา เก็บครับ โอ้พี่น้อง ช็อตเด็ดช็อตเด็ด โอ้ เอาพี่น้องเอา ปลาเขาลาบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ช็อตเด็ดพี่น้อง โอ้ เอาละพี่น้อง ตัวเบ้อเริ่มเลยพี่น้อง สุดยอด ปาด ตัวเบ้อเริ่มพี่น้อง เยี่ยมครับ โอ้ยแจ๋ว โอ้พี่น้องเพิ่นนะครับ โอ้ใส่บิ๊กเลยพี่น้องเอ้ย ปาด ว่าแล้วตรงไหน เวียงเนี่ยเนี่ยปูมาใส่เด้อพี่น้องนี่ โอ้ติดน้อยเดียวพี่ติดแก้มพี่น้อง โอ้คันว่าเบิ่งสาวนี่หลุดได้พี่น้องนี่ โอ้ยามรอบสุดท้ายหมานอีหลีพี่น้อง เจียวครับ นะครับ โอ้โหตัวเบิ่มนี่พี่น้อง สุดยอดครับผมเก็บครับ พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ย นี่นะ โอ้ยสุดยอดพี่น้อง รอบที่3พี่น้อง เพื่อจะมันขนาดนี้ อันนี้ใส่เหยื่อปูได้พี่น้องนี่ ใส่ตัวนี้เหยื่อปูแค่ลังเดียวครับพี่น้องเอ้ย โอ้โห ไป เจียวครับ ลุ้นต่อครับ ไปครับพี่น้อง ยามยาวๆกันพี่น้อง มันบ่มัน ยังไง เงียบเลย โอ้ โอ้ยหมื่น โอ้ บ่มันพี่น้อง เนี่ยร้อน เว้ย มื่นขี้ตมพี่น้องเอ้ย ไป ตามต่อครับ เบิ่งกันรัวๆ <laughs> แต่ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งแล้วพี่น้องก็ถือว่า รอบสุดท้ายถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง เป็นจั่งใดหลังนี้ โอ้ เงียบพี่น้อง ไปครับ อีกหลังหนึ่งครับ ใกล้ๆกัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ เงียบกันพี่น้อง ไปเก็บเบ็ดครับผม ไปครับพี่น้อง เบิ่งหมายตรงทางน้ำไหลพี่น้อง รอบที่สอง รอบก่อนเห็นฮอยดึง แต่หลุดพี่น้อง รอบนี้เป็นจั่งใด มีฮอยดึงบ่ นะครับ ฮอยดึงรอบที่แล้ว โอ้ รอบนี้ก็ฮอยดึงกันพี่น้อง เอ้ย เฮ้ย ติดอยู่พี่น้อง หัวหน้า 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 โอ้ โอ้โห ปลาดุกพี่น้อง อ้าว รอบนี้ อู้ย เหลืองอุ้ยหุยเลยพี่น้อง ว้าว รอบนี้บ่พลาดพี่น้อง โอ้ รอบก่อน โอ้โห มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว แต้มที่สองของรอบนี้พี่น้อง ก็เป็นแต้มที่ห่างขึ้นนี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห เก็บครับ ใส่เนาะ บ่จะบ่ติด บ่เบิ่งซื่อ โอ้ ใส่ถุงพี่น้อง ไอ้ยะ ไม่ หมานกันเนาะพี่น้อง ใส่เบ็ดทุ่งนาเลาะบ้านเนี่ยพี่น้อง บ่ต้องไปไกลพี่น้อง หาแต้มนี่ได้กินได้ป่นได้ต้มนี่พี่น้อง นี่ครับปลาค่อใหญ่พี่น้อง ไอ้ยะ โอ้ย รอบดึกนี่สุดยอดเลยพี่น้อง เอาเก็บครับ นะพี่น้อง เก็บแต้มที่สองของรอบที่สามนะพี่น้องเนาะ โอ้ ดังอุ้ยหุยเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา นี่ครับ โอ้โห ตัวใหญ่อยู่ด้วยพี่น้องนี่ เอา ลงถุง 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 จงลง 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 โอมจงลง นี่ แจ๋ว ไปครับผม เหลืออีกสองหลังครับ จะได้มีแต้มที่หกที่เจ็ดบ่ นี่แต้มที่ห้าแล้วพี่น้อง โอ้ รอบดึกนี้มีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาค่อใหญ่กับปลาดุก แจ๋วครับ ไปครับผม ไปลุ้นต่อครับ โอ้ สองแต้มใหญ่ๆพี่น้อง อ่ะ วางไว้ก่อน ไป เป็นสองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง หลังนี้จับเหยื่อเขียดใส่พี่น้อง หลังในปลาค่อใหญ่นี่จับเหยื่อปู โอ้ เหยื่อเขียดยังอยู่คือเก่าพี่น้องนะครับ ขาวๆ อ่อนล่อนอยู่ บ่เก็บพี่น้อง ปล่อยไว้หั่นละ ไปเบื้องหลังนี่เฮา เหยื่อไส้เดือน เป็นจั่งใด โอ้ย ฮอยดึงแล้วพี่น้อง บ่ติดอีกแล้วพี่น้อง สามรอบแล้วหลังนี่พี่น้อง หลุดตลอดเลยหลังนี่ ปลาหยัง ติดผักบุ้งพี่น้อง เนาะ เก็บครับพี่น้อง ไปสรุปผลงานครับผม ครับผมพี่น้อง สำหรับภารกิจมื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะพี่น้องนะ ใส่เบ็ดไป 18 หลังนะพี่น้องนะ ใส่ไว้ทุ่งนาหลังบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง หม่องอื่นเพิ่นหวงหลาย บ่ให้ใส่เบ็ดซั่น <laughs> ก็ใส่หลังทุ่งนาหลังบ้านเจ้าของ ก็ถือว่ามื้อนี้ก็ได้ไป 5 แต้ม โดยเฉพาะรอบดึกพี่น้อง มีไซส์ใหญ่นะ ปลาค่อใหญ่กับปลาดุกพี่น้อง 2 แต้ม หลังรอบที่ 3 นี่ถือว่ายอดเลยครับพี่น้อง ก็รวมกันเก่าอีก 3 แต้มก็จะเป็น 5 แต้มพี่น้อง ถือว่าได้ต้มได้อยู่ได้ป่นอยู่พี่น้อง ได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับพี่น้อง สำหรับหาอยู่หากินครับมื้อนี้ กับครัวหลังบ้าน ทุ่งนาหลังบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง บ่ต้องไปไสไกลพี่น้อง หาอยู่หากินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ปลาค่อใหญ่นี่ หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นเห็นสองรอบแล้ว ใส่เหยื่อไส้เดือน มันหลุดตลอดพี่น้อง มันกินแล้วมันสะบัด มันหลุดพี่น้อง มันก็เลยกระเด็น หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นเลยใส่เหยื่อปูน้อยที่จับอยู่แถวนั้นพี่น้อง เอาแบบจมใส่จมเลย ให้ปูน้อยมันอยู่ข้างล่างเลยพี่น้อง ติดอีหลีพี่น้อง <laughs> ปลาค่อใหญ่ตัวนี้ รู้ว่าโอเค สุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้าหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นต้องหาเหยื่อปูน้อยเนี่ยไปใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ปลาค่อมันเริ่มกินเหยื่อปูน้อยแล้วพี่น้อง แล้วเหยื่อปูน้อยเนี่ยมันเป็นเหยื่อที่ถือว่าสามารถอยู่ได้โดนนะพี่น้องเนาะ ไม่ต้องยามดุ อันนี้ถือว่าได้สุดยอดแล้วพี่น้อง สำหรับคืนนี้หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นขอกราบลาพี่น้องนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อกำลังใจนะครับผม สำหรับคืนนี้ขอกราบลาแล้วครับผม สวัสดีครับ มันๆ ครับ เยี่ยมครับ